สวัสดีค่ะ พ้อกันยามบ่ายๆ เที่ยงๆ กับช่องอีสานบ้านสาวปอนะคะ มาเลยเชิญข้างค่ะ คอนวอยกำลังเฮ็ดเวทีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ทุกคนกำลังเฮ็ดเวทีนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย แดดอุ่นๆ ดีหายค่ะพี่น้องค่ะ โอ๊ย ย่าสวัสดีค่ะ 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 มาถ่ายไงแท้ ถ้าเถียงกับฉัน ฮะ
ไม่มีอารมณ์
ฉันหิวข้าวเนี่ย
หิวก็ไปซื้อกินอีก ฉันก็หิวเหมือนกัน
ย่าลูกไผ่หิวข้าว วางไหน เฮ้ย ก็จะกวนเจ้าแล้วมื้อนี้ ได้เวลาข่อยกวนเจ้าแล้ว อ่ะ ได้ ได้ อย่าออกมาเด้อ สิดึงไว้นี่แหละ บ่ต้องออก บ่ต้องออกมาเลย อยู่ในหั่นละ นี่เด้อ ก็จะไปแล้วออกมา กินข้าวแล้วว่าจะของ เฮ้ย มาอ้วนคือแม่แท้ แต่ก็น่ารัก บ่ต้องออกมา กินข้าวหลายๆ ดอ นี่ยูทูบเบอร์สาว เสียมาแต่เช้าให้หญิง ก็จะออกได้ปะล่ะ พี่คอนเราขึ้นมาเริ่มเครื่องข้างแฮะ มือแรกไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดหมอลำสามคณะค่ะ 20 บาทนะคะ 100 บาทนะคะพี่น้องค่ะ 100 บาทนะคะ ไปครับรถ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเฮ็ดบัตรค่ะ อ้อมก่อน ต้นน้อย โอ้ มันเสียงอะไรก็ไม่รู้ มาเลยเครื่องข้างเลย ถอยค่ะหญิงถอย กำลังไปธุระพี่น้อง โอ้ย ขี่ตกหลุมไหล มือไม่ได้ขับเอง ดำมือ สุมือขับเอง โอ้พี่น้องสั้นพี่น้องสั้นเออ เบาๆ ค่ะ
เป็นหลอด
บ่ค่อยได้ทายสองมือละ แฟนเพลงแล้วจะหายพอหอยแม่แล้วจะไปได้เบิงว่าไปกวนสาว ไปกวนยา
งานหนุ่ย
ยานุ่ย ยากระซักผ้ารัดหน้าตบอยู่ลังเทียกระไดข่อยก็ไปถ่ายถูกช่วงแล้วยาก อีกคลิปหนึ่งผมเดี๋ยวจะสิถ่ายให้พี่น้อง ติดตามแน่ อันเมียนลังโคตรเพิ่นกระถามมาว่าคือบ่ไปถ่ายบ้านแน่สินะหนูไปถ่ายบ่ได้พี่น้องเขาจะบ่ให้เขาไป น้ำท่วมมาค่ะท่วมรัดแล้ว
น้ำมันท่วมแห้ง
ตอนนี้คือมิดหลังคาเฮี้ยนแล้ว
ต้องมีกู้ภัยถึงจะ
ใช่
เข้าไปได้แล้วก็น้ำมันไหลแรง
ไหลเชี่ยวมากพี่น้อง ไหลแห้งบักคักแล้วไหลเชี่ยวพร้อมคือ ถ้าสิเขาไปถ่ายเฮี้ยนได้คือต้องแจ้งกู้ภัยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน เขาบ่ให้เอาเรือหน่อยเข้าไปเขาให้เอาเรือใหญ่อย่างเดียวเราต้องใส่ชูชีพพร้อม อันตรายแห้งบ้านปอตอนนี้
ท่วมน่าจะมีละ
ในอำเภอโกสุมก็ท่วมหลายหม่องเป็นกำลังใจให้เพิ่นบ่ว่าแต่บ้านปอท่วมเด้ เกือบ <laughs> เกือบหลายหมู่บ้านแล้ว เกือบทางอำเภอแล้วมั้ง ที่บ้านแพงแล้วบ่ท่วมแม่แรงมันหลาย <laughs> บ่ได้ถ่ายไปถ่ายอันนั่นกะ แม่แล้วก็บ่สะดวกก็เลยถ่ายลงเฟซซื่อๆจังซี่แหมพี่น้องมันหลายๆอย่างเนาะเพิ่นก็บ่พร้อมนำเฮาก็เลย อันนั้นอันนี้โอ้ยตกหลุมตกหลุมพี่เอ๋ย ตกหลุมรถตกหลุมเอาซาเบิ่งเอาเด้อ
มีกันสั่น
มื้ออื่นอยู่บ้าน
กันทะละ
หยังบุกันทราวิชัยจำบ่ได้ ไปเบิ่งเอางานหยัง ลาคู่อีบ่ โอ้อยากกินเด้ ก๋วยเตี๋ยวเด้เนาะ ก็จะมีบุญได้กินบ่เนาะก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวกระเตี๋ยวนี่กระเตี๋ยว ก็จะมีบุญได้กินบ่ เดี๋ยวนี้ช่อง YouTube สาวหน่อยก็หลายๆก็เลือกเบิ่งเอาเด้อบ่ต้องมาถามข่อยว่าผู้นั้นผู้นี้อยู่ไสอยู่ไสเวลาข่อยถ่ายนั่น ไปหาเบิ่งช่องเขาเอา
เบิ่งช่องแดนเซอร์ให้นำแหน่เด้อ
ก็ติดตามข่อยน้อยหน่อยพี่น้องเจ้า เว้านุ่งหัวม่วนเด้อ
ไปติดตามช่อง
มื้อแลงอ่ะสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆพอสิเบิ่งว่าแล้วหอยคาแล้วน้ำท่วมแล้วผมว่าไปแล้ว โอ้ยรถหลายพี่น้องรถหลายหลายบันแพงรถหลายหลาย หลายจริงๆน้ำมันหลายบ่ เออกระดกกูดอยู่
พอแล้วสิไปเฮ็ดบัตรมา
นี่มันเฮ็ดบัตรเสีย
กระเป๋าเงินเสีย
ทุกอย่างยังเจือนกระเป๋าเงินเข้าไปห้องน้ำ แล้วก็ลืม แล้วก็ต้องมาเฮ็ดใหม่หมด เงินก็เสีย หน้าตบเรื่องเทียก็ได้ ยากนั่นยากนี่สิได้เฮ็ดอันอื่นก็บ่ได้เฮ็ด
จมเนาะเป็นจมเนาะ
เขาก็จมอยู่มันยากเฮา มันอยากกินส้มตำแบบเผ็ดๆเลย
สะหอมปอ
ก็ล่ะ สิ่งตาหน่อยใส่หน้าตบอยู่ลังเทียกันอะไรแดนเซอร์นี่ ไปพี่ไป เบาๆเบาๆรถหลายรถหลายพี่เอ้ย เบิ่งให้โยเบิ่งให้โย ส่องเบิ่งทางให้หลอน เบิ่งค่ะ
ก็จะเอาแท่งบาริเออร์มาใส่
เดี๋ยวอีกขั้นนี้ไปแล้วคือจบ
จบอย่างก็จะอยู่คนละเลน
คนเล่นเป็นหยังเขาสิแซงกับไม่เหมือนพี่ นี่ขี้มันๆบ้านั่น โอ้ยเนาะ เอาเท่านี้พี่น้อง ทักทาย มนุษย์มวล อย่าลืมกดติดตามและอย่าข้ามโฆษณานะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครจะโอนค่าเฮ็ดบัตรก็โอนมาเด้อ <laughs> ทักเฟซไปเลยค่ะ
กระเป๋าเงินเสียค่ะ
นายคำฮูนะคะ
บ่เหลือเงินจักบาท
ไม่เสียมาสุบาทเลยค่ะพี่น้อง ไปละค่ะไปเฮ็ดบัตรก่อนขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบาย